ใครบอกว่าเงินหายาก การที่เงินหายากเนี่ยนั่นเป็นเพราะคุณกำลังใช้เครื่องมือและวิธีการหาเงินแบบสิบปีที่แล้วกับยุคนี้อยู่ครับ ซึ่งมันผิดที่แล้วก็ผิดเวลา สมัยนี้หาเงินยาก เศรษฐกิจไม่ดี จะทำธุรกิจอะไร คนก็ทำกันเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้ว นี่คือคำพูดที่หลายคนมักจะได้ยินบ่อยๆ แต่รู้ไหมครับว่ามันไม่ใช่ความจริงเลย เพราะจริงๆแล้วมันเป็นแค่เหตุผลของคนที่ยอมแพ้ในแบบที่สังคมเขายอมรับกันต่างหากแหละครับ เพราะความจริงคือสมัยนี้เนี่ยเงินหาง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าคุณใช้เครื่องมือแล้วก็วิธีการที่เหมาะสมกับสมัยนี้จริงๆ การที่เงินมันหายากเนี่ยนั่นเป็นเพราะคุณกำลังใช้เครื่องมือแล้วก็วิธีการหาเงินแบบเมื่อสิบปีที่แล้วกับยุคนี้อยู่ครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดที่แล้วก็ผิดเวลา ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เขาชื่อฟานครับ เขาเป็นเพื่อนของผมสมัยเรียนมหาวิทยาลัยครับ เขาเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของโปรแกรมเมอร์ครับเก่งถึงขนาดที่ว่าเรียนจบมาก็มีงานรออยู่แล้วครับ เพราะมันเป็นสายที่ตลาดเนี่ยต้องการอยู่แล้วแหละครับ สายโปรแกรมเมอร์ อย่างไรก็ตามครับ ความฝันของฟานคือการเป็นเจ้าของธุรกิจ เขาเปิดบริษัทซอฟต์แวร์เฮาส์กับเพื่อนๆอีกสามคนครับ เพื่อที่จะให้บริการทำเว็บไซต์แอปพลิเคชัน แล้วก็สินค้าทางดิจิทัลอื่นๆครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตลอดระยะเวลาสองปี บริษัทก็ไม่สามารถเติบโตได้ครับมิหนำซ้ำเนี่ยยังเกือบจะไปไม่รอดหลายหนเลยแหละ ในช่วงสองปีที่ผ่านมาครับ เขาจะทักมาขอคำปรึกษาเรื่องธุรกิจกับผมอยู่บ่อยๆ ยิ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ผมกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ เขาจะขอนัดเจอผมเพื่อพูดคุยทุกครั้งเลย จนกระทั่งเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมาครับ ผมนัดเจอกับเขาครั้งล่าสุด และได้ข่าวว่าเขาปิดบริษัทไปแล้ว สาเหตุเป็นเพราะว่าเขาประสบปัญหาด้านการขาดทุนครับ และยิ่งโควิดระบาดอีกนะครับ ลูกค้าก็แทบจะไม่มีเลย เขาบอกกับผมว่าตั้งแต่โควิดระบาดเนี่ย ลูกค้าแทบจะไม่มีเลยครับ แถมเศรษฐกิจก็ไม่ดี ทำให้มีแต่ลูกค้าอยากได้ของราคาถูกครับ พอขายถูกกำไรก็น้อย ซึ่งมันก็ไม่เพียงพอที่จะจ่ายเงินเดือนพนักงานแล้วก็เลี้ยงบริษัทได้ ผมจึงตอบเขากลับไปว่า ใช่หรอ แน่ใจหรอว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันทำให้ลูกค้าน้อยลง เพราะผมมีเพื่อนที่ทำธุรกิจเดียวกับเขาอยู่หลายคนนะ แต่ทำไมเขามีลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยล่ะ แน่ใจหรอ ว่าลูกค้าต้องการราคาถูกจริงๆอ่ะ เพราะหลายคนที่ผมรู้จักก็สามารถปิดดีลลูกค้าราคาแพงได้ แน่ใจหรอ ว่าลูกค้ามันหายาก หรือจริงๆแล้วลูกค้าต่างหากที่หาเองไม่เจอ เพราะว่าเองไม่ได้อยู่บนออนไลน์ เพื่อนผมทำหน้างงๆครับ พอผมเห็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็เลยหยิบ iPad ขึ้นมาครับ พร้อมกับเปิดสไลด์ที่ผมเตรียมเอาไว้เพื่อสอนในคลาส Online Signature ก่อนที่คลาสจะเปิดอย่างเป็นทางการครับ จากนั้นผมก็อธิบายให้เขาฟังว่า เวลาเองอยากจะได้คอมพิวเตอร์สักเครื่องเนี่ย เองทำยังไง เดินไปหน้าร้านแล้วก็ซื้อคอมพิวเตอร์มาเลยหรือเปล่า เพื่อนผมตอบกลับมาว่า ไม่นะ ปกติก็จะ search Google ก่อน ดูสเปคที่ต้องการก่อน แล้วก็เปิด YouTube ครับ ดูรีวิว แล้วก็ดูว่าร้านไหนเนี่ยมีคอมพิวเตอร์ในแบบที่ต้องการบ้าง จากนั้นก็ค่อยขับรถไปที่หน้าร้าน เพื่อดูของจริงอีกสักครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าถูกใจก็จะซื้อมา ผมจึงถามต่อไปว่า แล้วเองไม่คิดหรอว่าถ้าลูกค้าอยากได้เว็บไซต์ หรืออยากได้แอปพลิเคชันของตัวเองเนี่ย เขาจะ search หาใน Google เขาจะเปิดดูรีวิวใน YouTube ถ้าเขาถูกใจเจ้าไหน เขาถึงจะติดต่อหาเจ้านั้น เพื่อนผมตอบว่า เออ ก็จริงว่ะ และผมก็ถามต่อไปทันทีว่า แล้วในเมื่อเองไม่อยู่บนออนไลน์ เองคิดว่าลูกค้าเขาจะหาเองเจอไหม และเขาจะติดต่อเองได้ยังไง เขาจะทำได้หรือเปล่า เพื่อนผมฟังแล้วก็ส่ายหน้าเบาๆครับ ผมตอบไปเลยว่า นี่คือคำตอบข้อที่หนึ่ง ลูกค้าไม่ได้หายาก แต่ลูกค้าหาเองไม่เจอต่างหาก ต่อไปเรื่องที่สองคือเรื่องราคา ผมถามเขาต่อครับว่า แล้วเวลาเองซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ย เองเดินไปร้านที่ราคาถูกที่สุดหรือเปล่า แล้วที่เอง search หาเนี่ย มันมีร้านที่ราคาถูกกว่าร้านที่เองตัดสินใจซื้อมาไหม เพื่อนผมตอบว่า ก็มีนะ มีร้านที่ถูกกว่าเยอะเลย ผมก็เลยสวนไปเลยครับว่า เอ้า ถ้าอย่างนั้นทำไมเองไม่ซื้อร้านที่ราคาถูกที่สุดล่ะ และเพื่อนผมก็ตอบกลับมาครับว่า ก็ดูแล้วมันไม่ค่อยมีรีวิวอะ ข้อมูลของร้านก็ใส่ไว้ไม่ครบ แต่อีกร้านนึงเนี่ยเขาอธิบายข้อมูลไว้ดีมากๆ มีคอนเทนต์ให้อ่าน พนักงานก็ดูท่าทางมีความรู้นะ แถมมีรีวิวของลูกค้าคนอื่นๆที่เคยซื้อไปแล้วด้วย และผมก็ตบโต๊ะครับ และบอกว่านั่นไง นี่คือข้อที่สอง ลูกค้าไม่ได้ซื้อของที่ราคาถูกที่สุด แต่ลูกค้าซื้อของจากคนที่น่าเชื่อถือที่สุด ก็ในเมื่อเองไม่ได้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองเลยไง บนออนไลน์ก็ไม่มีร้านเองอยู่ ลูกค้าคุณภาพดีๆ ที่เขาไม่ได้ใช้เกณฑ์ราคาในการตัดสินใจ แต่เขาใช้เกณฑ์คุณภาพในการวัด ใช้ความน่าเชื่อถือเป็นเกณฑ์ เขาก็เลยไม่เข้ามาหาเอง ต่อมาข้อที่สามคือเศรษฐกิจไม่ดี อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะ เพราะมันคือข้ออ้างและข้อแก้ตัวที่คลาสสิกที่สุดเวลาคนล้มเหลวก็คือโทษนั่นโทษนี่ไปอะถามจริงๆเหอะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยได้ยินคำว่าเศรษฐกิจดีไหม เพื่อนผมก็ตอบกลับมาครับ พร้อมกับยิ้มแห้งๆว่า เออว่ะ ก็ไม่เคย ผมก็เลยถามกลับไปว่า แล้วทำไมมันยังมีคนที่ทำธุรกิจแบบเองแล้วรวยได้ล่ะ นั่นก็เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็จริง แต่คนไม่ได้หยุดใช้เงินเว้ย เงินมันไม่ได้หายไปไหน เงินมันแค่ย้ายจากกระเป๋าคนหนึ่งไปหากระเป๋าอีกคนหนึ่งเท่านั้นเอง คำถามคือทำไมมันไม่ย้ายเข้ากระเป๋าเอง แต่มันไปย้ายเข้ากระเป๋าคนอื่นล่ะ และสองข้อแรกที่พูดไปนั่นแหละคือคำตอบ เพื่อนผมเอามือเกาหัวครับ แล้วตอบว่าทำไมเราไม่รู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกวะ ตอนนี้ก็ปิดบริษัทไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็ว่าจะลองไปขายทุเรียนเบตงดูนะ ผมก็บอกว่างั้นเองก็เอาความรู้นี้ไปใช้กับธุรกิจทุเรียนสิ หลังจากที่ผมคุยกับเพื่อนสักพักครับ เขาก็ขอสมัครเข้ามาเรียนในคลาส Online Signature ด้วย เพราะที่ผมอธิบายให้เขาฟังเนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งจากสิบบทเรียนเท่านั้นเอง เขาก็เลยอยากจะเข้ามาเรียนเพิ่มเพราะว่าไม่อยากพลาดอีก หลังจากที่เราแยกย้ายกันครับ และเมื่อคลาส Online Signature เปิดตัวขึ้น เขาก็เข้ามาเรียนทุกคลาสไม่เคยพลาดเลยครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือหลังจากเรียนจบเขาหายไปนานมากเลยครับ เขาไม่ทักมาคุยกับผมเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมเห็นเขาลงรูปกล่องพัสดุจำนวนมากในสตอรี่ครับ พร้อมกับคำว่าขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุน ผมก็เลยทักไปหาเล่นๆครับว่าเป็นยังไงบ้าง ขายดีไหม เพื่อนผมตอบกลับมาสามคำครับ ก็คือขายได้ สองหมื่น กว่าบาทแล้ว ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยไม่สนใจราคาเลยนะ มีกำลังซื้อกันทั้งนั้น ขอคุณภาพอย่างเดียว และคำสุดท้ายก็คือว่าเดี๋ยวมาโม้นะ แพ็คของแป๊บ และเขาก็หายไปเลยครับ ซึ่งผมก็รู้ทันทีเลยว่าเพื่อนผมเนี่ยกำลังสนุกกับยอดขายที่เข้ามาอย่างมหาศาลแน่ๆ เพราะผมเองก็ผ่านจุดนี้มาแล้วครับ คือขายของทั้งวันทั้งคืนน่ะ ขายจนแทบไม่มีเวลาไปสุงสิงกับใครเลย ผมจึงแซวกลับไปว่ายินดีด้วย คุยไม่ได้แล้วสินะ เพื่อนจะรวย ซึ่งเพื่อนผมก็เงียบหายไปเป็นวันเลยครับ แล้วแล้วมาตอบผมอีกทีว่าขอบคุณมากนะที่ให้คำปรึกษา ออนไลน์เนี่ยมันเอาเรื่องจริงๆเลยว่ะ ถ้ายอดขายมันมาเนี่ยโหดมากๆเลย ตอนแรกว่าจะทำแค่ขำๆนะ แต่ตอนนี้ไม่ขำแล้วว่ะ เอาจริงเลย ไว้เจอกันแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบเต็มๆ หลังจากนั้นเขาก็เล่าเรื่องการทำธุรกิจให้ฟังด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มครับ ผิดกับทุกๆครั้งที่เจอกันเลยแหละ เขาเล่าว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าใหญ่เริ่มมาสั่งกับเขาแล้วครับ เพราะทุกคนเนี่ยให้ความเชื่อถือ ตอนนี้ก็กำลังหาโอกาสดีลกับซัพพลายเออร์เจ้าใหญ่ๆอยู่ คือตัวเขาเนี่ยไม่ต้องมีสวนทุเรียนก็ได้ครับ ไม่ต้องมีสินค้าเป็นของตัวเองก็ได้ ทำหน้าที่เป็นคนขายครับ หายอดขายมาให้กับคนที่เป็นเจ้าของสวนทุเรียน เพราะเท่าที่ไปศึกษาจริงนะครับ คือเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยผลิตของดีๆออกมาได้ครับ แต่เขาขายไม่เป็นครับ และพอเราสามารถทำยอดขายผ่านออนไลน์ได้เยอะๆ และสามารถขายราคาแพงๆได้ ก็มีแต่คนอยากจะเอาของดีๆมาให้เราช่วยขาย ตอนนี้ครับเขาก็เริ่มได้ connection กับคนในวงการทุเรียนมากมายเลยครับ และเห็นช่องทางเลยว่าธุรกิจนี้เนี่ยเติบโตได้อีกเยอะเลย อย่างไรก็ตามครับธุรกิจที่เขาเคยทำก็ไม่ทิ้งครับ ตอนนี้เขาก็ลองไปสมัครงานประจำในบริษัทเพื่อหาประสบการณ์การทำธุรกิจเพิ่ม ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะกลับมาเปิดบริษัทอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ก็จะไม่ให้พลาดแบบเดิมอีก ด้วยการเอาวิชาการตลาดออนไลน์ที่ได้เรียนจากคลาส Online Signature เนี่ยมาใช้ นี่แสดงให้เห็นแล้วครับว่าถ้าคุณใช้เครื่องมือที่เหมาะสมกับยุค ทำให้ถูกเวลา หาเงินให้ถูกที่ผลลัพธ์มันแตกต่างขนาดไหน คิดใหม่ ทำใหม่ แล้วคุณจะพบว่าเงินมันหาง่ายอย่างกับเสกได้เลยแหละครับ ดังนั้นครับ ถ้าใครอยากจะลุยกับผมนะครับ อยากจะลุยไปด้วยกัน อยากจะเข้ามาเรียนในคลาส Online Signature ก็ทักไลน์มาได้ครับที่ แอทไซน์ สมองไหลนะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description นะครับ ก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วถ้าอยากดูรายละเอียดเนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ ก็กดดูรายละเอียดนะครับ ก็มีคลิปนะครับที่เป็นรายละเอียดของคลาสนี้ หรือว่าตอนจบคลิปเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปถัดไปไว้ให้เลยครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะครับผม และถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับ ทั้งทางพอดแคสต์ใน YouTube แบบนี้ หรือถ้าคุณอยากอ่านบทความสร้างแรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองทุกเช้านะครับ หรือบทความการตลาดธุรกิจที่สามารถนำไปใช้ได้จริง ก็ไปกดติดตามได้ครับ ทั้งทาง Facebook Instagram แล้วก็ Blockdit และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆที่ผมจะมีมาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมขอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ